น้องใหญ่เติบเป็นบังคลามขาวธรรมดาเนาะแบบว่าขาววันเหนียวเท่านี้เนาะแม่เนาะ ยามกลางคืนเนาะพี่น้องประมาณนี้เลยทางป่ากับมืดๆหน่อยนึง แต่มันก็คล้ายแต่มีไพ่เนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยกลับมาพบพ่อกับน้องราตรีตอนแรงๆพี่น้องกับทางเมตู้นำสบายดีได้ไหมเด้อ
สบายดี
โดยตอนนี้กะบรรยากาศยามกลางคืนพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะแม่เนาะ
ได้
โดยอ่าทางพุ่นก็ดังไพ่อยู่คุณเนาะอ่า เอาทางใดเลยไพ่แบบนี้ <laughs> อ่าตอนนี้ก็มานั่งพี่น้องว่าสิต้มน้ำเนาะ แต่ว่า น้องราตรีสิมากินมักขาวหลามกับแม่ตู้เนาะ อันแต่บังข้าวหลามยังเพราะว่าทาง ไอ้ายเขามีเพิ่นซื้อมาโดยจะเป็นบังข้าวหลามมันข้าวก่ำบ่หรือบังข้าวหลามยังเนาะ <laughs> ทางแม่ตู้เพิ่นฮู้ว่าพี่น้องว่าบังข้าวหลามข้าวก่ำ
เขาเขากำ
บ่แม่นนะพี่น้องเนาะอันบังข้าวหลามขาวขาว <laughs> หัวตลอดเนาะ
เต่าก็เต้าเลย
อืมเฮ็ดจังได้แม่
ดำก็ยา
เบิ่งเด้อ
บีบเอาบีบเอา
บีบบีบก่อนบ่
แม่บีบแล้วก็ฉีกออกโลก
มันมันแข็งไหมเบิ่งไหม
โอ้หนาว
ต้องได้เอามีดเลยเนาะพี่น้อง
หนาวเนาะ
เพราะว่าโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งเนาะมีงานบุญนะนะทางอ้ายเพิ่นได้แว่ อยู่มันบ่แตกแล้วนะแม่เนาะ งานบุญอยู่เซโนพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแว่ซื้อ อีกเอาก็ได้ ได้บ่เลย อืม ต้อง
ไม่ไผ่ป่ามันมีเจีย
หนาหนาเลยพี่น้องเนาะเผื่อที่ได้กิน
อืม อืม คนใช้นาโพด
อืม
คนปอกปอกนา
มันนี้สิได้กินอยู่บ่วันนี้เนาะปึ๊บ เบิ่งก่อน บรรยากาศหนาวๆจ้ะ
ฉีกลงฉีกลง ใช้
ได้อยู่
ใช้ในมะถั่ว
ใส่ในหมักถั่วดำ
แม่
อ๋อ นั่นเลยดิ แน่นดิ
นา
แน่ต้องได้เอามีดเดี๋ยวบัดนี้ อืม น้องใหญ่เติบเป็นบังคลามขาวธรรมดาเนาะแบบว่าขาวอันเหนียวเท่านี้เนาะแม่เนาะ แต่ว่าอันส่วนร้ายจะขาวก่ำหรือแซ่บเนาะ <laughs> เอาขาวก่ำก็พูด
แบบที่ ว้าวไปเขายังกินได้นะ
แซ่บเนาะเบิ่งเบิ่งกินทางปลายมันก่อนซีมันก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ยังก่อนเพิ่นเอิ้นว่าแม่มันอัดอัดหนามันเนาะ
มะพร้าว
มะพร้าว
เนี่ยมะพร้าว
อืม อ้าวยาวแท้ อืม
นี่ลงนะ
ได้แล้วบัดนี้ เอาทางปลายบ่แม่
เอานี่แหละหน่อยหนึ่งหนึ่งพอ
เพิ่นกินบ่หลายเนาะ
แม่
เดี๋ยวสิฮัก ใหญ่เลยเนาะ ใส่ <laughs> ไม่ ไม่ไม่มันใหญ่พี่น้อง
เอิญมากินน้ำกันนะ
แบบ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินบังข้าวหลามเนาะ อ่าบังข้าวหลามขาวๆเฮา ธรรมชาติ
มากิน บะข้าวหลาม
<laughs> เป็นยังไงแม่ แซ่บอยู่บ่
แค่
อืม ทางในยังอยู่เนาะก็ต้องกินอันนี้มันก่อน มานั่งกินบังข้าวหลามมึง
ให้แบบที่นะ
อันต้องให้น้องเป๊ปซี่น้ำพูน ขึ้นกับตัวต่างเลยพี่น้องเลยเนาะเพื่อนกันนะ ให้กินน้ำกัน อัน ใหญ่แห้งเลย กินเบิดอยู่บ่เลย บ่อยากหวานนะแม่เนาะ
แม่ เพิ่นใช้เบาหวานกันเป็นเบาหวาน ป้องกันพยาธิ
ป้องกันพยาธิ
แม่ คนยัน น้ำตาลขึ้นแห้ง คนใจน้อย ไม่กล้าให้หู
หรือว่าเพิ่นย้านเปลืองบ่เนาะหรือว่าจังใด่บ่บ่
บ คนยันเป็นเบาหวานอืมน้ำตาลน้ำตาลแห้งเขาคนลดให้
อืม
ยันพยาธิเติม
อันกินหวานหลายก็บ่ดีนะแม่เนาะ
แม่ ในมักถั่วมันกี่เดียดเด้อ มีแคลยำ
เพราะว่าเพิ่นนะพี่น้องแขวบ่มีเนาะ
มันมีแคลแล้ว
ในหมักถั่วนี้มันจะแข็งแข็งนะแม่มันเห็นเนาะอืม
มา เพิ่นต้มบอกอันนั้น
อืม
ต้มยังท่านได้เปื่อยไปท่านผุ
แบบแขวมันผัดเนี่ยก็แบบหลอนบ่หลอนแน่นะเนาะพอดีมันเครื่องหยำเลยเราต้องเอากินยาก
แคลหัก ยังแต่เงา แล้วตัวนึงฉันตัวนึงยาวยำบ่ได้
บรรยากาศตอนนี้ก็แบบหนาวเนาะเออที่ยังบ่ได้แก้เสื้อซ้ำหนาวอยู่แม่ตอนนี้
บ่
อืม
ไม่หนาว แม่เฒ่าหรือบ่มักหนาวแต่ยังน้อย
เป็นบ่หนาวเลยเนาะเนาะตีหนาวแม่
แม่ นี่กินนี่
บ่ได้เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวหักให้ มัน
จกกินมันแล้วท่านสิได้ไหม
<laughs> มันอยู่ใน
มันบาดมือเด้อ
แต่เก่าว่าพี่น้องแบบว่าบ่ได้เคยไปเห็นนะเนาะ บุญมันพลาดอย่างได้กินแบบว่าบุญมันพลาดยิ่งห้างนั่นแหละ เพิ่นขาย บ่มีงานบุญกับบ่แซ่บ <laughs> ยกเอาในนี้มันเนาะ ยังบังนี่
มากินมื้ออื่นประหยัด
ไม่อยากกิน
ประหยัดกิน
มันบอกว่าเมียนกินมื้ออื่นบัดนี้
ประหยัด
กินบ่อีก
ไม่เงินเจอ
อดเอา
อื่นมื้ออื่นก็แล้วแต่กินทำนี้
อืม เหนียวแฮง ติดมือไปนำ
เขาคนมา
เป็นหมาก่อนมันจะเห็ดเนี่ย
แม่
เจ้าเคยเห็ดบ่
เขา เคย
อืม
อยู่บ้านนอกบ้านนาเคย
เคยเห็ดบังคลามเลยค่ะวะ
แม่ เฮ็ดที่กระบังมันเพื่อบ้าน มันใหญ่
อ๋อ อำเภอมันเพิ่นเห็ดจังได๋มันคือเป็นแนวนี้อันนั้นบ่ล้นไพ่บ่
จีเผาเลย
อืม เห็นแต่เพิ่นเห็ด <laughs> ว่าดีบ่เคยเห็ดจักเทื่อ
เหนียวแห้ง
เหนียวเลย
แม่
จกกินได้ไหม
อิ่มแล้วบัดนี้
ไปกินบ่หลายเนาะกินกินหลาย แต่ว่าให้กินอีกนี่ก็บ่เบิดดอกเนาะแม่นกินมื้ออื่นอีก เวลาท้องลงมาแม่ ท้องลงกินใหม่
แขวยังจะทางลม ตั้งเทิงหมดแล้ว
เจ็บบ่แม่เวลากินนั่นกินนี่
ยัง ไม่ได้เจ็บ ที่หลานบ่เจ็บ
อืม
หลานเอาชื่อแขวหมดอายุแล้ว
เลย
ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บเนี่ย
เป็นจังไดก็อันกระเพาะซุมื้อนี่
ไข้แน่แล้ว
เพิ่นอันกินกินยาเนาะพี่น้อง อันที่ว่าซื้ออันเท่าใดก็แม่ราคา
สองเช่นเจ็ด สองเช่นเจ็ดสิบพัน
อืม อัน
ไข่ไข่แน่แล้ว
ให้เพิ่นซื้อเอามากินใส่กันไหม
โอ้ย อิ่มแล้ว
กินใส่กันเนาะ
บริกินไม่เข้าแรงกินอันนี้
อิ่ม
เช้าแล้ว
แบบพอดีพอดีนะเพิ่นเฮ็ดเนาะบ่หวานแล้วก็แบบบ่นั่นเนาะ
แม่ ยันเป็นเบาหวานแต่ว่าแม่ข้าหูจัก
อืม ไปค่ะรู้จักติ
แม่ แม่ข้าฉลาด คนอย่างคนเป็นเบาหวาน
มันถั่วเพิ่นก็แข็งๆเนาะแม่ค้านี่
แม่
อย่างตังไผก็ได้อันนี้เนาะ
แม่
อันนี้เอาใส่คืน
พออิ่มแล้ว
เพราะว่าใส่ถุงยางอันนี้นะเนาะตอนเอามา อันนี้ก็กำลังดังไพ่เนาะพี่น้อง
ไปใส่บางที่จะไพ่ปะอะไร
เดี๋ยวก็สิไปใส่หมองเตาไพ่เนาะเพราะว่าตอนนี้ อ่า หนาวเนาะอาบน้ำธรรมดากับบ่ได้พี่น้องเนาะตีเนี่ยมันค่ำแล้ว เพราะว่าไม้เตาถ่านก็ หาโมงเนาะแม่เนาะ
เนาะ
หาโมงแล้วก็พอดีมากอะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ก็เลยยังบ่ทันอาบ ปัดเจ้าสิอาบน้ำเย็นบ่แม่หรือน้ำอุ่น
อาบแล้วเลยนะ
อาบแล้วเลย
แล้วเลย
อืม
อาบน้ำเย็น
<laughs> มีแต่น้องตียังบ่ทันอาบเนาะ
แล้วแล้ว
อันดังไพ่เนี่ยตอนนี้ก็ได้เนาะ
ไปไปเมียนจ้ะ
เดี๋ยวสิไปอัน อ่าไปเอาเอาอันนี้ไปถิ่มก่อน ตอนนี้ก็ยังมัวๆเนาะ หนาน้องราตรีมืด <laughs> หนามืดหรือหนาดำบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าอยู่นอกนี่ก็มันมีไผ่เนาะหุ่ง อันนี้ไผ่ดอกหนึ่ง
มียังให้แป๊บซี่กิน
อืม ดังไผ่พี่น้องดังไผ่พิง <laughs> จะเมียนดังไผ่เนาะอันนี้ก็บ่ถิ่มดอก
ให้แป๊บซี่กินข้าวกับยัง กินข้าวกับยังลูกแป๊บซี่
อันเสียงเพิ่นจะคือเพิ่นอัน
ไอ
โอ้ย <laughs> จะคือเพิ่นขุดมันหรือว่าอีหยังพี่น้องทางนี้นะได้ยินเสียงเพิ่น โอ้ ยิงไผ่บัดนี้ <laughs> อันสิต้มน้ำอาบเนาะตอนแรกว่าแม่ตู้เพิ่นสิอาบน้ำอุ่นเพราะว่าตอนนี้เพิ่นอาบแล้วแหละ <laughs> ยังกับน้องอาตียังพันอาบ ไผ่กับลูกคักคัก แบบทานกล้านะเพิ่นประมาณนี้เลย ถ้าแบบทานบ่กล้าแล้วมันสิบ่หุ่ง พากันกินกับแม่ตู้เนาะเบิดบ้างหนึ่ง บรรยากาศช่วงนี้แบบหนาวๆหน่อยหนึ่งนะบางทีแบบนอตีแบบว่างเวียงนะก็อาบแต่เช้าเอ้ยอาบแต่เว้นเนาะวัดอาบแต่เช้า ถ้าคาเวียกก็ อาบค่ำ มันก็เลยหนาวหน่อยหนึ่ง ยามกลางคืนเนาะพี่น้องประมาณนี้เลยทางป่าก็มืดๆหน่อยหนึ่ง แต่มันก็ใครแต่มีไพ่เนาะหุงอยู่ อาจจะเป็นเสียงเพิ่นกลมันทางนี้ เพิ่นกลตั้งแต่เว้นๆแหละตอนนี้ก็ค่ำเติบ อึบ ทางนี้เนาะ เป็นป่ามันเพิ่นพี่น้อง เห็นไผ่โคมเพิ่นเนาะ มืดมืดบ่ค่อยเห็นเลย ใครแต่มันมีไผ่เนาะทางนี้ก็มันเลยแจ้งหน่อยหนึ่ง แล้วตีผันแหงดำเนาะแหงหนามืด <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็สิไปหาอาบน้ำก่อนเนาะพี่น้อง น้องอาตีก็สิมา
เอา
จบคลิปก่อน
ใช้จานใช้ไม่จานไปเอาตรง
โดยเนาะตอนนี้น้องอาตีเอาน้ำมาอุ่นมาต้มก่อนพี่น้อง <laughs> โดยเนาะ
เอาละ
จักน้อยหนึ่งเพราะว่าให้มันอุ่นนะนะ
เรียนแค่นี้นะลูกนะ เอามือช้อนเอาก็ได้
เอาบ่ โดยเนาะตอนนี้ก็ต้มน้ำอีกจักน้อยหนึ่งกะ สิอาบน้ำเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ร้อนเนาะ เพราะว่าไผ่ก็แห้งโอ้ ดังใส่อันนั้นเลย ใส่ทา เดึกมาเดึกมากับบรรยากาศนี่แห้งเริ่มหนาวเข้ามาเนาะยามกลางคืน ว่าช่วงเว้นนี่ลมแห้งแห้งเนาะช่วงน้องราตรีถ่ายคลิปอ่าตอนเว้นเว้นนี่ค่ะนะ แห้งงานใบไผ่นี่หล่นเต็มเลย <laughs> ช่วงค่ำกับบ่แห้งปานใดเนาะมีแต่เย็น ว่าได้มาค่ำก็ต้องได้อาบน้ำค่ำอาบน้ำเย็นนี่ <laughs> มันอาบได้บ่ดนเนาะ เดี๋ยวน้องราตรีกะสิจบคลิปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้กะ อ่าสิไปหาอาบน้ำเนาะถาน้ำร้อนก่อน อึบ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน้องราตรีกะสิจบคลิปไปก่อนเนาะตอนนี้กะ ว่า ค่ำมาแล้วมืดแล้วเนาะบ่แม่นค่ำ <laughs> โดยกะสิไปหาอาบน้ำก่อนโดยจากคลิปนี้เนาะราตรีกะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี